ได้บ่ครับครับสวัสดีครับอีพ่ออีพ่ออานันต์บ่
ครับ
อีแม่ดิ
แม่ลิมูลวงศรีมูลวงศรี
อีแม่ลี่บ่อีพ่ออานันต์ อดีตอันผู้นำชุมชนเก่าที่พ่อก็ได้
จ้า
อีแม่ใจดีใจดีเลยแต่ว่าเขาเฮ็ดหยังเขาก็บ่อันเขาก็บ่ให้เศร้าว่าซั่นแต่เป็นประธานสถานศึกษาเฮ็ดน้ำบัตรน้ำเมืองไปตาคันมีเวลา
อันตัว เป็นอันนั้นเศรษฐกิจพอเพียงไก่จนอันนั้น
เสียสละจักหน่อยน้ำลูกน้ำหลานเบิ่งไปเฮาเขาเป็นผู้ใหญ่ไม่สูงเขาก็อยากให้ไปเป็นน้ำลงเหล่าโรงเรียนคือกัน
บ่ได้อยู่ได้เซา จ้า จ้า
มันเป็นว่าอันนั้นเด้เขาก็อยากให้เห็นว่าอีพรมีคุณธรรมนั่นนี่เขาก็อยากว่าพาลูกพาหลานเห็นตั้งแต่รุ่นใหม่ใหญ่รุ่นเขาก็บ่เป็น
จ้า อันนี้ก็ไปสู่ขวัญนะ
เป็นประดับไปเนาะตาเนาะสร้างว่ามันเถาะ
อันนี้อันวันที่ 30ยังไปสู่ขวัญเลยบ่ได้อยู่ได้เซาที่เนาะ
เสียเจ้ากระสวดเคยเป็นไหมพ่อโอ้ยนั่นแหละแหละจังว่า
เนี่ย จ้า บ่ได้อยู่ได้เซาเนี่ย
มันจังซั่นในตาหนึงเฮามาประเพณีบ้านเฮาตาเคยเฮ็ดเคยทำ
จ้า
เออนั่นล่ะ
มา ลูกหลานเขาก็อยากเพิ่งบารมีบ่แม่นว่าเฮาสิตัดส่องแต่พ่อโตพ่อมีเวลาเฮ็ดน้ำลูกน้ำบ้านน้ำเมืองไป
แม่นเฮ็ดไปเฮ็ดไป
แม่นบ่แหละ
บ่ได้ปะ
อันนั้นอันนี้เขาขาดเจ้าเขาว่าพ่อใหญ่ไปไส ไปวัดไปว่าหมู่นั่นเนาะไอ้แม่ครับ
วัดก็บ่ได้เซาเนี่ยเพราะว่า
พ่อนี่
นี่ล่ะ
แบบว่าอันนั้น
ก็ได้
ถูกต้องเลยตาที่เฮาเฮ็ด
วันศีลอันนั้นเข้าพรรษาก็ไปจำอยู่วัดที่นาแม่นี่ก็เอาหลานแล้วก็เลี้ยงอยู่น้ำล่างนี่แหละ
ครับผมนั่นล่ะมันถูกต้องแล้วตาเรา ครับผม
เลย อยากอยู่แบบสบายก็สิ
บ่ก็อย่าสบายหลายนึกเหงาเด้อ เหงา
เหงาตัว
หนึ่ง
คันเฮาไปยุ่งนำมัน อย่างอื่นหลายมัน
โดนโดนโดนกับตัดออกน้ำแน่บ่แม่นว่าให้เป็นตลอดดอกคือจังซี่แน่
เออ เออหั่นล่ะ
เออ
อืม
มื้อนี้ยากเด้อบ่ได้ไปอีพ่อก็ว่าน้ำแต่ที่เราที่บ่ปฏิเสธก็มีแต่ตาย เฮ็ดน้ำบ้านน้ำเมืองไปแต่ตายเป็นไดอันสีขาวงามอยู่บ่พ่อ
โอ้ งามงามงาม
งามจ้างาม
งามเนาะ
นี่ล่ะก็สิไว้นะสะดวก
สะดวกบ่ตา
จ้า
ห้ำก็ได้หลาย
ได้เลี้ยงเป็ด
จ้า
ครับเนี่ยสีในครัวเรือนคุณตาครับ
เลี้ยงไก่เฮา อยากสียามใดเฮาก็สีกินได้
นั่นเขาน้อยๆเดียวก็ได้บ่เครื่องหม้อนึงเนาะตาเนาะ
นั่นตัว
เขาจะไปสีที่กี่ละคนฝนตกก็ไม่ได้ว่าไปสำขาเพราะว่า
มันยาก
เนี่ย
ยาก
ไกล
ครับบาดนี้มันเป็นของใส่ในครัวเรือนแหละจังหน่อยนี่มีทุกข้างๆเฮือนถ้าเบิ่ง
จ้า เอาแม่นตัว
มาแต่ให้แต่หน้ามืดๆมาเสียบปลั๊กสีโหลดได้ตา
นั่นตัว
คนก็ได้กิน ไก่ก็ได้กิน
เออ
แม่น
ปลาก็ได้กิน
เออ
งัวก็ได้กินแม่นบ่ตา
แม่น
มันแบบว่านี่ล่ะปรัชญาที่เศรษฐกิจพอเพียงตาเราเฮ็ดเอาบักทั่วกับปลูกกินเอง
ปลูกกินเองถ้าปลูกกินเองไม่ได้ฉีดยาเนาะ
ผักกับปลูกกินเอง บ่มีสารพิษ แม่นบ่
แม่น
สุขภาพก็แข็งแรง
เลี้ยงเป็ดก็บ่ใส่หัวอาหารกินเองที่นะเลี้ยงกินอะไรน้อยละน้อยละน้อยที่นะ
นั่นล่ะตันตละคุณยายถูกต้องแล้วเนี่ย ครับนี่ล่ะมื้อนี้ผมมาส่งบ้านยังก่อยแม่
นาบุง
มันทำหมง
บ้านหน้าบง
จ้า
ตำบล
อองนาง
อำเภอ
ท้าบอ
ท่าบ่อจังหวัด
หนองคายจ้า
หนองคายเจริญคือยังอุดมสมบูรณ์พะโลนหน้าก็มีแต่น้ำเปิดก๊อกเฮ็ดเอาโลด
แม่นเขาเจ้ากำลังเริ่มสิเริ่มเฮ็ดแล้วเด้
บ่มีแห้งมีแรงดอก
โอ้ยแต่มาขั้นมากัน เกิดไม่อันศาสนาสิมาเกิดอยู่กันพี่ดอกก็อุดมสมบูรณ์พะโลตาครับ
ครับ
ตาลงสีขาวต้องสามยอดมอเตอร์เยี่ยมให้หลานเนี่ยเยี่ยมนะอีแม่
เยี่ยม
ครับขอบคุณครับพ่อขอบคุณหลายๆครับพ่อโอ้ยเนาะ